อีก500เมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ่ะโอ้มีเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสริบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงน,นี่สิมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้ว่างเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ มึงทอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเะไรียขาอรรงงงมมึึเน่ถู้้มึงมาถามทางกูทำไมเอา้าเฮี้ยอะไรมาด่าก,กูเนี่ยม้าว่าเนี่ยมันเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่หรอือมึงมาด่าก,กูได้ไงเนี่ย s ิ r i ก็มีหัวใจ,จนุ่มโอ้จสินี่น้าล่ะเขาถึงไปฟ้อง Siri กันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นไรแล้ววะพูดดีๆนะบักคูผียังยังก้าดีกู